เอบอกอ่ะ ผมซื้อบ้านได้เข้าปีที่สี่แต่กำลังจะโดนเวนคืนที่ครับยังไม่รู้จะถึงซอยบ้านผมไหม ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีครับเอ่อตอนนี้เวนคืนเนี่ยลูกค้าผมหลายคนก็โดนนะแล้วก็หลายคนได้ได้เงินดีนะได้เงินดีเลยแหละเขาเท่าเท่าราคาตลาดเลย นะครับเท่าราคาตลาดเลยแต่ว่าถ้าเกิดมันมาเฉียดเฉียดบ้านเราผมว่าเราโดนก็ดีนะเพราะว่า อืม เพราะว่าถ้าเกิดมันมาเฉียดบ้านเราเดี๋ยวมันทำให้ทำเลบ้านเราไม่ดีนะไม่ใช่ว่าติดถนนมากมันจะมันจะไม่ดีนะติดถนนมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะอืม <coughs> นะครับ ก็ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้ออกความคิดเห็นไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าแค่บอกว่า ตอนนี้แนวเวนคืนหมายถึงว่าเขาเรียกว่าไงเงินเวนคืนเนี่ยมันใกล้มันใกล้เคียงกับราคาตลาดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่เสียเปรียบ สมัยก่อนนี้ใครโดนเวนคืนนี่ซวยนะตอนนี้เฉยๆไม่ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคือได้เงินเท่าเท่ากับราคาเราไปซื้อขายนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะเบื่อตรงที่ว่าต้องไป หาบ้านใหม่อยู่อีกนะฮะ <laughs> แล้วก็พอเราเวนคืนได้เงินมาเราต้องไปเคลียร์หนี้แบงก์ก่อนที่เหลือเราถึงจะได้ นะก็อันนี้ก็ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอาเป็นว่าก็เอาใจช่วยคุณเอแล้วกันนะครับคุณเอบอกว่าใช่ครับถ้าโดนปวดหัวเรื่องหาบ้านใหม่เออใช่คุณเมมามาทีหรือเมทีเมทีว่าถ้าผ่อนไม่ไหวไม่ติดค่างวดสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหมครับผมตอบฟันธงให้ไม่ได้แต่ว่าจริงๆทุก ทุกเจ้าหนี้มันก็ขอปรับโครงสร้างหนี้ได้หมดแหละครับ <laughs> มีส่วนน้อยจริงๆที่มันบ้าบอคอแตกไม่ยอมปรับปรับให้อ่ะอืม ก็ต้องลองขอเขาดูอะครับคุณเมธีคุณวรพจน์บอกสวัสดีครับพี่อู๋ติดตามพี่สี่ปีที่แล้วครับพอดีผมเปลี่ยนเบอร์เลยไม่ได้ติดต่อพี่ติดต่อคุยกับพี่ครั้งเดียวมาช่วงนี้ผมเพิ่งมาฟังพี่ไลฟ์บ่อยขึ้นอ๋อถ้ามีเบอร์ก็โทรมาได้ฮะผมเบอร์เบอร์เบอร์เดิมนะฮะ <laughs> โทรมาได้เลยครับเพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุยเคยคุยกันผมจะเมมเบอร์ไว้อยู่แล้วคุณช่างหนึ่งบอกว่าวัยรุ่นสร้างตัวน้องๆจบใหม่เงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกรถฟรีดาวผ่อนรถหมื่นค่าเช่าห้องค่ากินค่าเดินทางดูแค่ความเป็นไปได้จะไหวยังไงอ๋อครับผมวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> สร้างหนี้อะดิสร้างตัวหรือสร้างหนี้คะแนน เอ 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 ก็อาจโดน reject ได้ในไตรมาสนี้แหละเพราะสินเชื่อรถจะปล่อยยากขึ้นอ๋อครับผมคุณอภิวัฒน์นี่เป็นเป็นแวดวงรถหรือเปล่าคุณจอยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอู๋ไม่ได้ฟังแบบไลฟ์สดนานมากเสียงยังดุดันเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> โอเคครับ ครับผมเสียงผมดุดันอย่างนั้นเลยเหรออ๋อ แต่ว่าถ้าผู้หญิงแบบ นี่ใช่รูปจริงหรือเปล่าอ่ะ <laughs> หรือรูปอะไรลุคลุคเกาหลีอะไรอย่างงี้ป่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยคุณจอยแน่ โอเคมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ เอ่อสินเชื่อก็ไลน์เข้ามาคุยกับผมได้นะ คุณศิวาบอกว่าศิวาหรือศิวะนะ ผมว่าการผ่อนรถไม่ไหวไม่น่าจะโทษเศรษฐกิจนะครับ ต้องโทษตัวเองมากกว่า เชื่อว่าเราหลายคนรู้กำลังส่งค่างวดดี ว่าไหวหรือ หืดขึ้นคออ่าครับ ใช่ อืม ผมก็ยังเพิ่งโดนทวงเงินค่างวดรถเองวันเนี้ย <laughs> จ่ายช้าไป ต้องจ่ายวันที่สิบเนี่ยเพิ่งมาจ่ายเขาวันนี้เองนะเขาก็โทรมาทวง <laughs> มาขออภัยจริงครับ ลืมลืมลืมจริง อืม ก็จริงๆนะ ถ้ามีเงินนะ มีเงินสด ซื้อรถเงินสดดีกว่า เพราะว่าหมายถึงถ้าเคยใครซื้อรถมือสองนะ อย่างผมซื้อรถมือสองอย่างเดียวผมไม่ซื้อมือหนึ่งอยู่แล้วนะ ซื้อเงินสดไปเลยดีกว่า สบายใจ เพราะว่าถึงเวลานะเนี่ย เนี่ยล่าสุดผมซื้อรถมาแล้วผมผ่อนมานะ แต่ผมแทบจะไม่ดาวเลย ผมแทบจะไม่ดาวเลย ก็ผ่อนไปพอถึงเวลาจะขายเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ ก็แทบจะไม่ได้ คือพูดง่ายขายไปได้เงินมาปิดหนี้ก็แทบจะไม่ได้เงินส่วน แทบจะไม่ได้เงินส่วนต่างอะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดาวไปอะ แต่ว่าพอมานั่งคิดไอ้สิ่งที่เราผ่อนแบบโอ้โห กูผ่อนไปขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ก็กูเสียค่าเช่ารถขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย แต่ถ้าเกิดสมมติ สมมติซื้อรถตลาดตลาดนะ คุณซื้อคัมรี่อย่างเงี้ย นะ สักราคาให้มันต่ำล้านอะ ต่ำล้านหน่อยนึงอะ แล้วก็ขับสัก สามสี่ ปี เอาไปซื้อ เอาไปขาย หกแสนห้า เจ็ดแสน นี่ยัง ยังได้นะ เออ มันจะโดน มันจะโดน มันจะโดนค่าเสื่อมแหละ แต่ว่ามันไม่โดนดอกเบี้ยกับแวตเข้าไปอีกนะ อืม ถ้าซื้อรถมือสองเนี่ย จริงๆ ถ้ามีตังค์อะซื้อสดไปเลยดีกว่า นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ใครไม่มีตังค์ก็ผ่อนไปละกัน
คุณมนนะฮะ จ่ายมาสองเดือน เดือนที่สามค้างจ่ายแล้วครับ ถ้าคืนรถ เพิ่งรีไฟแนนซ์จ่ายไปสองเดือน เพราะเข้าเดือนสามค้างจ่ายอยากคืนรถ จะคืนได้ไหมครับ คืนรถอะมันคืนได้อยู่แล้ว <laughs> อย่างที่ผมบอก ผมบอกแล้วก็ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วว่า การที่เราเช่าซื้อรถเขาอะนะ แล้วเราอยากอยากจะคืนเขาอะ ถ้าจะคืนให้แบบ ถูกต้อง แล้วไม่มีปัญหาในระยะยาวเนี่ย ก็คือว่าคุณต้องไม่ค้างค่างวดเขาเลย ไม่ว่าจะค่างวดค่าเบี้ยปรับค่าทวงถามบ้าบอคอแตกจิปาถะทั้งหลาย เคลียร์ให้จบแล้วรถไปคืนนะ สุดท้ายเอารถไปคืนเขา ก็เอารถไปขายทอดตลาด นะ แล้วเขาก็จะมาเก็บเงินคุณส่วนต่างที่ขายทอดตลาดแล้วยังเหลือส่วนต่าง ไอ้แบบนั้นก็ไปสู้กันที่ศาล คุณมีโอกาสชนะนะ คุณมีโอกาสชนะ แต่ถ้าคุณไปคืนรถเขาในขณะที่เรายังเป็นติดหนี้ค่างวดเขาอยู่อันนี้โอกาส แพ้สูงนะครับ คุณเจทีว่าใช่ค่ะ ฟังแล้วเหมือนได้ไปหาหมอกินยาแก้โรคประสาท <laughs> หมายถึงฟังช่องผมใช่ไหมอืม คุณศิวะบอกว่าฟังช่องพี่อูสุดที่สุดแล้วครับ กล้าตอบแบบตรงไปตรงมาที่สุดแล้วครับ ครับ ผมกล้าตอบแบบตรงไปตรงมาสุดเพราะผมไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> ช่องผมไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีธนาคารมาเป็นสปอนเซอร์ เพราะว่าธนาคารมันไม่ มันไม่มาให้สปอนเซอร์ช่องผมแน่นอนอยู่แล้ว คือมันมีหลายธนาคารนะ พวกเอเจนซี่มันมีหลายธนา มีเอเจนซี่ที่ติดต่อเข้ามาจะเป็นให้ผมเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ ผมบอกคุณจะให้ธนาคารอะไรอ่ะจะมาเป็นสปอนเซอร์เขาพูดชื่อมานะ เขาจะเป็นเหรอ เพราะว่าผมมาด่าธนาคารเยอะแยะหมด สุดท้ายก็ไม่เป็นจริงๆนะ เออ เพราะว่าช่องผมอะไม่มีสปอนเซอร์ผมก็พูดได้นะ อืม คุณสิทธิศักดิ์บอกว่า เอ่อ ขอคำแนะนำด้วยครับคุณอู๋ ผมเป็นหนี้สินเชื่อบุคคลเกือบหกแสน จ่ายรายเดือนไม่ไหว อยากจะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ ขอความคิดเห็นหน่อยครับ เออ กำจ่ายไม่ไหวก็ไม่ต้องจ่ายเลยครับพี่ เออ ก็แค่นั้นน่ะ ขอความคิดเห็น <coughs> คือคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ ดอกเบี้ยเขาถูกจริง แต่ว่าระยะยาวอ่ะ ถ้าเราไปตกลงปรงใจกับเขาอ่ะ เราต้องรู้ด้วยว่า เอ่อ ที่เขา ที่เขาให้เราผ่อนผ่อนเนี่ย นะ สุดท้ายเนี่ย มันอาจจะต้อง มันอาจจะต้องไปบวมบวมปีท้ายๆ นะ จะไปบวมบวมปีท้ายๆ แล้วสุดท้ายปีท้ายๆ เราจะจ่ายได้ ได้หรือเปล่า จะจ่ายไหวหรือเปล่า อันนี้ต้องตัดสินใจเอาเอง แต่ว่าผมแค่ให้หลักการแล้วกันนะว่าการจะปรับโครงสร้างหนี้หรืออะไรก็ตาม จะเป็นคลินิกแก้หนี้หรืออะไรก็ตาม ถ้าเรามองแล้วว่าระยะยาวยังไงยังไงเราก็จ่ายไม่ได้ ไม่ต้องทำ อืม ไม่ต้องทำ เพราะทำไปก็แค่ซื้อเวลา แต่ถ้าเกิดคุณมีตังค์มากพอคุณอยากเสียตังค์เพื่อซื้อเวลาก็ ก็ทำไปนะ แต่ถ้าเกิดใครบางคนตังค์ไม่มีมากพอที่จะซื้อเวลาด้วยการจ่ายกระปิดกระปอยไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องจ่ายละครับ ไม่คุ้ม อืมทีนี้เราก็ย้อนมากลับมาดูว่า แล้วถ้าเราไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราก็ต้องมานั่งวางแผนกันไปว่า ถ้าเราไม่จ่ายมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา หนึ่ง โดนยึดเงินเดือนหรือเปล่า โดนอายัดเงินเดือนหรือเปล่า โดนอายัดบัญชีหรือเปล่า เรามี เราจดทะเบียนสมรสหรือเปล่า ถ้าเราจดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินคู่สมรส ถือว่าโดนยึดทรัพย์ได้นะ เพราะใบสินสมรส เรามีอสังหาริมทรัพย์อะไรอยู่หรือเปล่า นะ เราต้องมาดูตรงนี้ว่าเราไม่มีพันธนาการที่ธนาคารมันจะมาเล่นเราได้หรือเปล่า นะ ถ้าเราตัวเปล่าเล่าเปลือย <laughs> ไม่มีทรัพย์สินอะไร เงินเดือนก็ไม่มี ทำธุรกิจส่วนตัว นะ มีอย่างเดียวที่มันจะยึดได้ก็คือ สมุดเงินฝาก หรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ก็ไม่ยากนี่ ก็แค่เปลี่ยนบัญชีเงินฝากเงินออมทรัพย์ เป็นบัญชีคนอื่นไป ก็เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าในหลักการเนี่ยนะครับ ถ้าพี่สิทธิศักดิ์ถามความคิดเห็นผมอ่ะ ผมก็จะบอกแบบนี้แหละ คือหนึ่ง เราต้องดูว่าปัญหาที่เราจะกำลังจะแก้เรากำลังจะเดินต่อไป มันทำได้จริงหรือเปล่า มันสุดหรือเปล่า อย่าไปตั้งความหวังลมๆแรงๆว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น อ่า นะ แล้วไปเที่ยวหมุนหนี้ เอาเงินคนนู้นมาจ่าย คนนี้มาหมุน คนนั้นไปจ่ายคนนี้ มันไปเรื่อยเปื่อย ยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับ พิจารณาปัญหาจากข้อเท็จจริง นี่คือหลักพุทธศาสนาเลยนะ <laughs> แต่ผมต้องบอกผมไม่ใช่คนพุทธนะ ผมไม่ใช่ชาวพุทธ แต่ผมแค่บอกว่าพิจารณาจากข้อเท็จจริง ตามหลักความเป็นจริง อย่าบิดเบือน อย่าอคติในการคิดแล้วคุณจะรู้เองว่าคุณจะแก้ปัญหานั้นยังไง ผมให้หลักการแค่นี้แหละ นะแต่อย่างที่บอกว่ามันต้องมี step ของมันอ่ะอืมมันต้องมี step ของมันอืม คุณวิภารัตน์บอกว่าคลินิกแก้หนี้ ถ้ากำลังจะโดนฟ้องสามารถเข้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้เปล่า สมัครได้ครับถ้าสมมุติว่าเราเข้าเราเข้าเรามีชื่อเข้าคลินิกแก้หนี้แล้วเราเราระหว่างรอคลินิกเราระหว่างรอที่จะเข้าคลินิกแก้หนี้แล้วเราโดนฟ้องใช่ไหมครับเราก็ต้องไปเลื่อนศาลก่อนบอกว่าเรากำลังเข้าคลินิกแก้หนี้ แล้วระหว่างที่เราเลื่อนศาลศาลบอกอ่าเลื่อนไปอีกสองเดือนใช่ไหม ระหว่างสองเดือนนี้คุณก็ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ที่มันฟ้องคุณน่ะเฮ้ยคลินิกแก้หนี้เขาเรียกเขาเรียกเธอเข้าไปคุยหรือเปล่าเพราะฉันกำลังจะเข้าโครงการนี้อ่ะ สมมติเจ้าหนี้ที่มันฟ้องคุณบอกอ่ะโอเคงั้นมาคุยกันอ่ะสมมติมันคุยกับคุณวิภารัตน์จบแล้วว่าให้จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ คุณวิภารัตน์ก็ไปเซ็นที่คลินิกแก้หนี้แล้วก็ไปทำยอมกับไอ้เจ้าหนี้รายนี้ที่ศาลให้มันตรงเงื่อนไขเดียวกันแค่นั้นเองครับก็เข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้อืมคุณเลียวไลฟ์หกสิบเก้าว่าผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกันครับ แต่ยังดีที่รอดมาได้ปิดไปเมื่อต้นปีอ๋อครับผม คุณณภัทรบอกว่าสอบถามครับพี่อู๋กรณีบริษัท เจ เอ็ม ที ตามหนี้กับเราแล้วเราไม่ไปเปิดหน้าบัญชีกับกสิกรแบบนี้ข้อมูลที่ให้กสิกรจะไปถึงบริษัททวงหนี้ไหมครับไม่ไปเปิดหน้าบัญชีกับกสิกรหมายความว่าไงคือถ้าเกิด คือถ้าเกิด มีการฟ้องแล้วพิพากษาแล้วเขาเขาก็สืบทรัพย์เดี๋ยวเขาก็สืบทรัพย์เจออืมครับ เขาก็สืบทรัพย์เจออยู่แบงค์ไหนเขาก็สืบทรัพย์เจอ คุณศิปกรณ์มีแก้วบอกว่ารอ haircut มาแปดเดือนแล้วแต่เงียบเจ้าหนี้อะไร เจ้าหนี้โทรมาน้อยมากเพิ่งได้รับหมายศาลหลังจากนี้ต้องทำอย่างไรครับอยาก haircut อยาก haircut ก็ลองแหย่ๆแบงค์ดู แหย่ๆเจ้าหนี้ดูนะครับว่ามีนโยบายไหมไม่อยากขึ้นศาลกลัวมากเลยกลัวการขึ้นศาล haircut ได้ไหมอ่ะลดหนี้พี่หน่อยได้ไหมพี่ไม่มีตังค์หรอกแต่ว่าแบบเดี๋ยวจะไปหายืมเงินญาติมากลัวกลัวมากเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะ ลองแบบ แกล้งกลัวมันอ่ะอย่าไปกลัวจริงอ่ะต้องแกล้งกลัวเนี่ยนะครับ เพราะผม <laughs> เพราะผมไม่เคยกลัวเลยผมแกล้งกลัวคุณยนยนบอกว่าสวัสดีครับฟังตลอดเลยครับสบายใจขึ้นเรื่องนี้ไม่มีจ่ายสามเดือนแล้วครับใครโทรมาก็ไม่กล้ารับกี่เดือนครับเจ้าหนี้จะฟ้องจริงๆก็น่าจะประมาณสักสี่เดือนขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะฟ้องครับอัลฟาทีมบอกว่าออมและลงทุนกับ Antonio ดีกว่าครับผลตอบแทนเต็มไม้เต็มมือแน่นอน <laughs> ลงยังล่ะฮะลงหรือยังหรือว่าลงมาแล้ว เออผมก็ไม่รู้ว่าพี่ลงมายังแต่ว่า เอาเป็นว่าจะเปิดช่องมาให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอใช้โอกาสนี้นิดนึงนะ <laughs> คือจริงๆเนี่ยถ้าลงทุนกับ Antonio เนี่ยต้องบอกว่าเต็มไม้เต็มมือจริงๆแล้วเป็น passive income จริงๆผมผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้จะไปไปแขวะใครหรืออะไรยังไงนะเออเพราะว่าเห็นมีบางบางคนเขาแบบเป็นโค้ชไงเขาก็สอนแบบ สอนประมูลทรัพย์สอนเอ่อขายฝากอะไรเงี้ย ก็ไม่ไม่ไม่ผิดไม่แปลกนะสอนประมูลทรัพย์สอนขายฝากสอนรับขายฝากสอนรับจำนองอะไรเงี้ยไม่แปลก แต่มันไปแปลกตรงที่บอกว่าใช้บอกเขาใช้คำว่าสร้าง passive income ด้วยการขายฝากอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย passive income ด้วยการขายฝากมันผิดแล้วหรือเปล่า ใครบอกว่ามันเป็น passive โคตรจะเหนื่อยเลยนะทำขายฝากผมเนี่ยบอกให้เลยผมผมเนี่ยทำอยู่แต่ผมทำให้คนอื่นคนที่มาลงทุนกับผมอะเขา passive เพราะเขาไม่ต้องทำอะไรแต่ผมมาไปทำงานให้เขา <laughs> เพราะว่าจะขายฝากทีมันต้องไปดูที่ต้องมันต้องไปเช็คนู่นเช็คนี่นะมันไม่ได้มันไม่ได้ passive นะ passive คืออยู่เฉยๆนะเออเพราะฉะนั้นจะทำขายฝากไม่มีทางหรอกที่เป็น passive อะแล้วถามว่าคนทั่วไปอะคุณเป็นพนักงานกินเงินเดือนมีเงินเก็บสักห้าแสนล้านหนึ่งเนี้ยแล้วจะไปปล่อยขายฝากสมมติคุณมีเงินอยู่แค่ล้านเดียวคุณจะไปปล่อยขายฝากคุณจะไปหาของที่ไหนอะผมถามตรงนี้ไปหาของที่ไหนอืมคุณมี connection อะไรมามาเอาของไปมีมีของมาให้คุณขายฝากนะแล้วของที่มาถามาถึงคุณมันของที่แบบกระเลวกระลาดหมดแล้วอะนะเพราะฉะนั้นโอกาสยากนะเพราะฉะนั้นอยากมี passive มาลงทุนกับ Antonio ดีกว่านะเต็มไม้เต็มมือแน่นอนเลยนะคุณอัลฟาทีมเขาอุตส่าห์ชงมาให้ขอบคุณมากนะครับเต็มไม้เต็มมือ <laughs> มันหมายถึงผลตอบแทนนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างอื่นเออคุณหวัดดีครับเออชื่อแปลกอยู่นะคุณหวัดดีครับว่าผมใช้หนี้หมดแล้วสามล้านในปีครึ่งเพราะฟังพี่ขอบคุณสุดสุดไปเลยสุดไปครับอ้อเหรอครับขอบคุณสุดไปครับ <laughs> นี่แปลว่าอะไรคือขอบคุณมากเลยใช่ไหมโอ้เก่งนะฮะอืมผมว่าคุณเก่งผมเองนะ <laughs> ผมผมไม่สอนวิผมว่าคุณมาสอนผมดีกว่าว่าใช้หนี้หมดสามล้านในปีครึ่งเนี่ยคุณมาสอนผมเถอะ <laughs> โอ้โหขอบคุณสุดไปครับอ่าเยี่ยมเลยฮะต้องท่องว่าทำไมเป็นหนี้รถหรูไม่ดีแต่ทำไมคนยังไปถอยพวกซุปเปอร์คาร์กับพี่อูครับพี่อูทำไมเขาไม่ใช้ชีวิตเหมือนวอร์เรนบัฟเฟตหรือดอกเตอร์นิเวศเอ่อทำไมเป็นหนี้รถหรูไม่ดีแต่ทำไมคือผมว่าไอ้คนขับรถหรูบางทีมันก็ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ผ่อนหรือเปล่ามันก็ซื้อสดหรือเปล่าถ้าคนที่จะขับรถหรูแล้วไปผ่อนไปอะไรเงี้ยก็มีหลายคนนะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้รถหรูเขาจะขายดาวกันนะเขาขับแบบชิมๆกันนะนึกภาพไหมขับแบบชิมๆนะคือแบบกูอยากขับอ่ะคันเนี้ยขับสัก สี่ห้า เดือนไม่ขับแล้วอะไรเงี้ยก็มีนะเออแล้วถามว่าทำไมคนยังไปถอยซุปเปอร์คาร์เขาคงมีความใฝ่ฝันเขาอยากจะมีรถซุปเปอร์คาร์ของเขาอะสักคันหนึ่งอะคืออย่างพวกวอร์เรนบัฟเฟตหรือดอกเตอร์นิเวศอ่ะมันก็จะเป็นแค่ไม่กี่คนหรอกครับที่เป็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีคนรวยหลายๆคนที่ผมรู้จักนะที่รวยแบบรวยแบบรวยแบบสุดๆเลยอะนะแต่บางไม่ใช่สุดแบบถึงขนาดเจ้าสัว ซี พี เจ้าสัวธนินหรือเจ้าสัวเจริญขนาดนั้นผมไม่รู้จักเขานะแต่ที่ผมรู้จักมีหลายคนรวยเป็นร้อยเป็นพันนะนะคือบางคนที่รวยเป็นร้อยเป็นพันอ่ะก่อนที่เขาจะรวยถึงร้อยถึงพันอ่ะเขาก็เคยขับซุปเปอร์คาร์มาก่อนแล้วล่ะแล้วเขาก็เคยทำอะไรหรูหราเวอร์วังอลังการมาหมดแล้วแต่ว่าพอถึงจุดจุดนึงเขาเฉยๆไงเขาก็เฉยๆกับจุดนั้นแล้วอ่ะเออเขาก็ผ่านไปแล้วไงเขาเคยเขาเคยผ่านมาแล้วเหมือนกันแต่เขาก็เลยจุดนั้นไปแล้วอ่ะจนเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและสมถะไปแล้วอ่ะหลายคนมันรวยรวยจนไม่อยากไปอวดกับใครแล้วอ่ะคุณนึกภาพออกไหม รวยจนไม่อยากอวดรวยกับใครแล้วอะเออแต่อย่างดรนิเวศหรือวอร์เรนบัฟเฟตก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสปีชีส์ที่ หาไม่ง่ายครับหาไม่ง่าย วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกันจัดรายการแสดงความคิดเห็นพูดคุยสอบถามนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ